Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงของวันจันทร์เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าราคาทองคำนั้นจะถูกกดลงมาอยู่ต่ำกว่า 1,600 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุสำคัญคืออะไรครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะทั้งวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ในค่ำคืนวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ถือว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนนะคะแล้วก็ในวันศุกร์นี้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงนะคะหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาแย่กว่าที่คาดนะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นไปได้บ้างแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีแรงเทขายทำกำไรนะคะไม่ว่าจะจากคำกล่าวของประธานธนาคารกลางยุโรปว่าเศรษฐกิจของยุโรปก็ถือว่ากำลังอ่อนแออยู่นะคะแล้วก็ตรงนั้นจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรสุดสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับตัวลงไปอ่อนค่าลงไปมากนะคะหลุดระดับ
ครับ
1.23 US ดอลลาร์ต่อยูโรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของสเปนที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยตรงนั้นก็ถือว่าสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะคะแล้วก็ราคาทองคำก็เลยหลุดระดับ 1,600 เหรียญลงมานะคะแล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดสัปดาห์ที่แล้วที่บริเวณประมาณ 1,576 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่เห็นได้ว่า วันจันทร์นะคะเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็มีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะคะหลังจากที่ปรับตัวลงไปแรงในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะแล้วก็ถือว่ามาจากค่าเงิน US ดอลลาร์ก็มีการ ย่อตัวลงมาบ้างหลังจากที่ขึ้นไป test แข็งค่ามากนะคะรวมถึงราคาน้ำมันแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นบ้างนะคะประกอบกับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะนักลงทุนก็เริ่มมีความกังวลทางด้านธนาคารกลางของประเทศต่างๆว่าอาจจะมีมาตรการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารกลางจีนนะคะที่อาจจะผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะคะเมื่อจะเห็นได้ว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำนะคะรวมถึง การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ออกมาแย่กว่าที่คาดนะคะก็จะเห็นว่าประธานเฟดบางสาขาก็ออกมาพูดว่ามีแนวโน้มออก QE 3 มากขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นฮัลโหล
ครับผมครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็จะเห็นค่ะจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะก็เป็นหลายๆปัจจัยนะคะที่ประกอบกับแล้วก็ทำให้นักลงทุนมีความคาดหวังสำหรับทางด้านมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะคะแต่ว่า
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องติดตามไปต่อไม่ว่าจะเป็นทางด้านสเปนนะคะถึงว่ารัฐมนตรียูโรโซนเมื่อวานมีการประชุมนะคะแล้วก็มีการให้เงินช่วยเหลือในภาคธนาคารสเปนเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสเปนก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นตรงนี้นะคะก็นักลงทุนก็ต้องติดตามกันต่อไปรวมถึงสัปดาห์นี้นะคะก็อยากจะให้สังเกตว่าค่าเงิน
ครับ ใช่ครับ
US ดอลลาร์นะคะหลังจากที่ขึ้นไป ทดสอบระดับประมาณ 3.5 นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านรวมถึงค่าเงินยูโรนะคะที่อ่อนตัวลงมานะคะแล้วก็ร่วงลงแตะแนวรับที่สำคัญหลุดระดับ 1.23 US ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะก็ต้องสังเกตค่าเงินกันต่อไปถ้าเกิดว่าค่าเงิน US ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาได้นะคะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะสนับสนุนทองคำได้นะคะแต่คาดว่า
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะสัปดาห์นี้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,540 เหรียญถึง 1,640 เหรียญอยู่บริเวณนี้นะคะถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถเบรกทางใดทางหนึ่งไปได้นะคะราคาทองคำก็น่าจะยังคง
อืม
sideway อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็อยากจะให้ดูว่าการที่ราคาทองคำจะปรับไปเป็นขาขึ้นนะคะก็อยากจะให้ดูแนวต้านที่ระดับ 1,640 อย่างที่ให้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าแนวต้านนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญถ้าผ่านไปได้ถึงจะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำอยู่มากนะคะหลังจากที่ผ่านแนวต้านตรงนั้นไปถึงจะเป็นมองเป็นขาขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณแนวรับที่ให้ไว้ 1,540 เหรียญและหลุด 1,500 เหรียญตรงนั้นถือว่าจะมีแรงขายออกมามากนะคะแล้วก็ถ้าหลุดระดับ 1,500 เหรียญก็ถือว่าอาจจะมีการปรับตัวลงไปแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนซื้อขายในกรอบไปก่อนนะคะส่วนในรายวันนะคะในกราฟราย4ชั่วโมงตรงนี้หลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาในเมื่อวานนี้นะคะก็อาจจะมีการย่อตัวได้บ้างในช่วงวันนี้นะคะก็คาดว่าแนวรับของวันนะคะอยู่ที่ระดับ 1,575 เหรียญ 1,560 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านนะคะก็ดูที่ระดับ 1,596 เหรียญแล้วก็ 1,612 เหรียญค่ะ
ครับซึ่งถ้าหากว่าเบรกในส่วนของเทรนที่เขาทำไว้เนี่ยนะครับในแนวรับแนวต้านที่คุณนัทนะครับให้ไว้ก็คือ 1,540 เหรียญแล้วก็ 1,640 เหรียญถ้าหากว่าไปทางใดทางหนึ่งตัวนี้สามารถ follow ตามได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะก็ถ้าสมมติราคาทองคำสามารถเบรกผ่าน 1,640 เหรียญได้นะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป
ครับ
test แนวต้านถัดไป 1,660 เหรียญอย่างที่บอกไว้นะคะว่าแรงจะเข้ามาซื้อหลังจากที่ผ่าน 1,640 เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญก็มีอยู่สูงนะคะหรือว่าถ้าหลุดแนว 1,540 เหรียญก็ไปดูโลเดิม 1,525 เหรียญนะคะตรงนั้นก็โอกาสที่จะเล่นตาม
ครับ
follow ตามตรงนั้นได้นะคะแต่ว่าคาดว่าสัปดาห์นี้ก็ ให้นักลงทุนแนะนำซื้อขายในกรอบไปก่อนค่ะ
ครับผมกรอบ future ล่ะครับวันนี้คุณนัทมองไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สำหรับ future นะคะแนวรับ 23,850 23,650 นะคะแล้วก็แนวต้าน 24,150 24,370 จะสังเกตว่าราคาทองคำในประเทศนะคะไม่ได้ปรับตัวลงไปแรงมากนะคะเพราะว่าค่าเงินบาทนี้อ่อนค่าไปมากแล้วก็คาดว่าวันนี้ค่าเงินบาทก็อาจจะขึ้นไปสู่ระดับ
ใช่ครับ
31.80 นะคะเพราะฉะนั้นก็สังเกตราคาทองคำในประเทศอย่างเงินบาทนะคะถ้าเกิดเป็นราคาทองคำในประเทศเราก็ให้แนวรับที่ระดับ 23,750 บาท 23,500 บาทบริเวณนั้นนะคะส่วนแนวต้านก็ให้ดูบริเวณ 24,270 บาทค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมยังไงก็ต้องดูตามกรอบนะครับที่คุณนัทให้ไว้แล้วกันนะครับ